สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการ Living Life ซึ่งพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ ปรากฏอยู่ในหนังสือมาระโกบทที่ สิบสี่ ข้อ สามสิบสอง ถึง สี่สิบสอง
มาระโกบทที่สิบสี่ข้อสามสิบสองถึงสี่สิบสอง
แล้วพระเยซูกับเหล่าสาวกมายังที่แห่งหนึ่ง ชื่อเกทเสมานี พระองค์ตรัสกับสาวกของพระองค์ว่า จงนั่งอยู่ที่นี่ ขณะที่เราไปอธิษฐาน พระองค์ก็พาเปโตร ยากอบและยอห์นไปด้วย แล้วพระองค์ทรงเป็นทุกข์และหนักพระทัยอย่างยิ่ง จึงตรัสกับเหล่าสาวกว่า ใจเราเป็นทุกข์แทบจะตาย จงเฝ้าอยู่ที่นี่เถิด แล้วเสด็จต่อไปอีกหน่อยหนึ่ง ซบพระกายลงที่ดิน อธิษฐานว่า ถ้าเป็นได้ขอให้ชั่วโมงนี้ผ่านพ้นไปจากพระองค์ พระองค์ทูลว่า อับบา พ่อ ทุกสิ่งเป็นได้สำหรับพระองค์ ขอโปรดให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิด แต่อย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์ แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ เมื่อเสด็จกลับมา พระองค์ทอดพระเนตรเห็นพวกสาวกนอนหลับอยู่ จึงตรัสกับเปโตรว่า ซีโมนเอ๋ย ท่านยังนอนหลับหรือ จะเฝ้าอยู่สักชั่วโมงเดียวไม่ได้หรือ ท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังและอธิษฐานเพื่อจะไม่ถูกการทดลอง จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริง แต่กายยังอ่อนกำลัง พระองค์จึงเสด็จไปอธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง ตรัสถ้อยคำเหมือนครั้งก่อน เมื่อเสด็จกลับมาอีก ก็ทอดพระเนตรเห็นพวกสาวกนอนหลับอยู่ เพราะตาของพวกเขาลืมไม่ขึ้น พวกเขาไม่รู้ว่าจะทูลพระองค์อย่างไร เมื่อเสด็จกลับมาครั้งที่สาม พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า พวกท่านยังจะนอนพักเหนื่อยต่อไปอีกหรือ พอเถอะ นี่แน่ เวลาที่บุตรมนุษย์ถูกมอบไว้ในมือของคนบาปนั้นมาถึงแล้ว ลุกขึ้นไปกันเถิด คนที่ทรยศเรามาใกล้แล้ว
หัวเรื่องนี้สำหรับวันนี้น่าจะบอกว่าพระเจ้ากำลังขออะไรจากเรา เหตุการณ์ตอนนี้เป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์ก่อนที่จะถูกตรึงบนไม้กางเขนและถูกจับพระองค์ได้พาเหล่าสาวกไปอยู่ที่สวนเกทเสมานีเพื่ออธิษฐาน เมื่อไปถึงในระดับหนึ่งพระองค์บอกกับพวกสาวกของพระองค์ว่าจงนั่งอยู่ที่นี่ขณะที่เราไปอธิษฐาน แล้วก็พาเปโตรยากอบและยอห์นไปด้วย แล้วณที่นั้นพระองค์ทรงเป็นทุกข์และหนักพระทัยอย่างยิ่ง ก็ตรัส แสดงออกมาให้ทราบได้ว่าพระองค์เป็นทุกข์และพระองค์ ทรมานใจมาก อันนี้เป็นส่วนของความเป็นมนุษย์ที่แสดงออกได้ โปรดสังเกตให้เห็นว่า เมื่อพระองค์ลำบากในความเป็นมนุษย์ พระองค์ไม่ได้เสแสร้งและพระองค์ไม่ได้แสดงว่าพระองค์นั้นเข้มแข็งไปกว่ามนุษย์คนอื่นๆพระองค์ยอมรับ แต่พระองค์บอกกับบรรดาสาวกบอกว่า ขอให้ เฝ้าอยู่ที่นี่เถิด แล้วในที่สุดพระองค์ก็เสด็จเดินต่อไปแล้วซบพระกายลงถึงดินแล้วอธิษฐาน แล้วก็บอกกับพวกสาวกว่าถ้าเป็นไปได้ขอให้เวลาสักชั่วโมงหนึ่ง ตั้งแต่นี้ไปนั้นในการที่จะ คิดถึงพระเจ้า แต่หลังจากนั้นเมื่อพระองค์เสด็จกลับมา พระองค์ก็พบความจริงว่าบรรดาสาวกเหนื่อย สู้ไม่ไหวนอนหลับ พระองค์จึงตรัสกับเปโตรว่าซีโมนเอ๋ยท่านยังนอนหลับอยู่หรือ จะเฝ้าอยู่สักชั่วโมงเดียวไม่ได้หรือ จุดนี้เป็นจุดคิด ผมเคยร่วมในการประชุมอธิษฐานโต้รุ่ง ผมหลับครับ เป็นเรื่องปกติ เมื่อมีการไปอธิษฐาน แล้วความง่วงเข้ามารุมล้อม นั่นเป็นเหตุให้พระเยซูคริสต์ขอบอกว่า ขอสักชั่วโมงหนึ่งที่จะ อธิษฐาน ขออย่างนั้นได้ไหม พระคัมภีร์บอกว่าจงเฝ้าระวังและอธิษฐานเพื่อจะไม่ถูกการทดลองจิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริงแต่กายก็ยังอ่อนกำลัง และดังนั้นแหละ ผมถึงใช้หัวเรื่องนี้ว่า ขออะไร พระเจ้าขออะไรจากเรา ในที่นี้พระคัมภีร์บอกว่า พระเยซูคริสต์ขอให้เรา สงบจิตใจสักชั่วโมงหนึ่งเพื่อที่จะอธิษฐาน ในขณะที่พระองค์ขอในช่วงเวลานั้นพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์เป็นทุกข์จวนเจียนตาย พวกเราจะมีโอกาสมีประสบการณ์เป็นทุกข์จวนเจียนตาย ให้เราขอกับพระเจ้า ให้เราสงบจิตใจ โฟกัสอยู่ที่พระเจ้า อธิษฐานกับพระเจ้า ร้องวิงวอนกับพระองค์ จิตใจพร้อม แต่กายอ่อนกำลัง แต่ให้เราเนี่ยในส่วนที่เราทำทุกสิ่งได้ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า พระเยซูคริสต์บอกว่าอับบา ซึ่งแปลว่าคุณพ่อ ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระองค์ ถ้าเป็นได้ขอให้จอกนี้เลื่อน แต่ก็อย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์ พระเยซูคริสต์กำลังพูดสองอย่างที่สวนทางกัน ถ้าเป็นไปได้ ขออย่าให้สิ่งไม่ดีเกิดขึ้น คือไม่ต้องตาย แต่พระองค์ไม่ได้เอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นการบอกว่า ขออย่างนี้ต้องได้อย่างนี้ พระองค์บอกว่าแต่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ นั่นคือสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่สูงสุด เดี๋ยวนี้พระเจ้าขออะไรกับท่าน ผมแน่ใจว่าไม่มีใครสักคนหนึ่งในท่ามกลางพวกเรา อีกไม่ช้าไม่นานจะต้องถูกตรึงที่บนไม้กางเขน เหมือนพระเยซูคริสต์ในสถานการณ์นี้ แต่รู้ไหม เราไม่ทราบหรอกว่าสิ่งที่ลำบากยากเย็น สิ่งที่เป็นภัย สิ่งที่เป็นอันตรายอาจเกิดขึ้นกับเราก็ได้ เรามีเวลาสงบพอไหม ที่จะอธิษฐานและเฝ้าระวัง อย่าหลับ อย่างง่วง ขอเวลาสักช่วงหนึ่ง ถ้าเป็นได้หนึ่งชั่วโมง ถ้าเป็นไปไม่ได้ ขอเวลาส่วนหนึ่ง ที่เราจะอุทิศตนสำหรับการอธิษฐาน ให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อในที่สุดจะถวายเกียรติแด่พระเจ้า รู้ไหม พระคัมภีร์ตอนนี้สำแดงให้ปรากฏว่าสาวกสู้ไม่ไหว พระเจ้าให้เราเห็นความจริงอย่างนี้เลยว่าความอ่อนแอเกิดขึ้นได้ ผมถึงเมื่อสักครู่บอกว่า ผมเคยอธิษฐานโต้รุ่งแล้วผมหลับ ถ้าไม่หลับก็ยังไม่เป็นอานอธิษฐาน เหตุผลเพราะว่าเรามีหลายเรื่องที่จะคิด บางทีเราเสียเวลาอยู่กับการเป็นห่วงเป็นใย เราถูกครอบงำด้วยความวิตกกังวล มากกว่าการที่จะมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพระเจ้า โดยการอธิษฐาน การวิงวอน การทูลขอและการขอบพระคุณ ขอพระเจ้าช่วยท่านทั้งหลาย ในเวลานี้ว่า ถ้าความ ทุกข์ลำบาก อุปสรรคและปัญหาชีวิตอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ให้ท่านระลึกถึงบรรยากาศของเกทเสมาเน ก็คือ อธิษฐาน ให้เวลากับพระเจ้า อย่ามัว หลับนอน ไม่ระมัดระวัง เหมือนบรรดาสาวกที่แสดงความอ่อนแอให้เห็น ในครอบครัวของท่าน ท่าน ต้องการคำอธิษฐาน ก่อนที่ จะเผชิญกับสิ่ง น่าสิวน่าขวาน หน้าที่การงานธุรกิจ ผมได้ยินนักธุรกิจคุยกับผมบอกว่า อาจารย์ พระเจ้ามาทันเวลาเพราะผมได้อธิษฐานกับพระเจ้า และเมื่อผมอธิษฐานกับพระเจ้า สิ่งที่ คาดว่าจะเกิดก็เกิดและสิ่งดีมากกว่านั้นที่ไม่คาดว่าจะเกิดก็เกิดด้วย ขอให้ประสบการณ์ของนักธุรกิจท่านนั้นเป็นประสบการณ์ของท่านทุกคนในเวลานี้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า พระเจ้าสอน ให้เห็นความจำเป็นในการที่จะจดจ่อ กับการอธิษฐาน พระคัมภีร์บอกว่าขอสักชั่วโมงหนึ่ง ซึ่งข้าพระองค์ก็ ขอพึ่งพระองค์เจ้าว่า เราจะยอมอุทิศตน อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าในการอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอจิต ที่สำนึกถึงความสำคัญ เหมือนอย่างพระคริสต์ได้เสด็จไปยังเกทเสมาเนเพื่ออธิษฐาน เพราะพระเจ้าเป็นตัวอย่าง ข้าพเจ้าทั้งหลายขอทำตาม ในนามของพระเยซูคริสต์ อาเมน